ถ้ำ ถือเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในโลก โดยมันเกิดขึ้นจากการกัดเซาะและการแปรเปลี่ยนของหินและดิน ที่ต้องใช้เวลานานหลายล้านปี และด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ กับสภาพอากาศบริเวณที่เกิดถ้ำนั้นมันแตกต่างกัน นั่นจึงทำให้แต่ละถ้ำมีโครงสร้างและรูปทรงที่ซับซ้อนแตกต่างกันออกไปด้วย อีกทั้งถ้ำเองก็ยังเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการศึกษาด้านธรณีวิทยา และการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของโลกอีกด้วย วันนี้เราจึงอยากขอพาทุกท่านไปรับชมถ้ำแปลกๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะมีอยู่บนโลกนี้ด้วย ซึ่งแต่ละถ้ำจะทำให้คุณประหลาดใจได้มากน้อยเพียงใด ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย 1. ถ้ำฟิงเกล ถ้ำฟิงเกลนะครับ ถือเป็นหนึ่งของถ้ำหินบะซอลต์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งบนโลกนี้เลยนะครับ โดยมันตั้งอยู่บนเกาะสเตฟฟา ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ในหมู่เกาะฮาบิดิสของประเทศสกอตแลนด์ โดยถ้ำแห่งนี้มีลักษณะที่เป็นโพรงลึกเข้าไปในหน้าผาหินบะซอลต์ โดยเกิดจากคลื่นทะเลที่มีการกัดเซาะเข้าไปตามแนวเสาหินบะซอลต์จนทำให้เกิดเป็นโพรงลึกประมาณ 75 เมตร และมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 20 เมตร โดยทางเข้าของถ้ำแห่งนี้จะต้องเข้าผ่านทางด้านน้ำทะเลเท่านั้น ซึ่งทำให้การเข้าถ้ำสามารถทำได้เฉพาะการเดินเรือเท่านั้นในวันที่น้ำทะเลสงบ ส่วนเสาหินที่เป็นรูปหกเหลี่ยมเหล่านี้ มันเกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรณีวิทยา จากการเย็นตัวของลาวาเมื่อประมาณ 60 ล้านปีก่อน จึงทำให้เกิดเป็นเสาหินบะซอลต์ที่มีรูปร่างเป็นเสาหกเหลี่ยมอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นเมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1829 นักประพันธ์ชาวเยอรมันอย่างเฟลิกซ์เมโดสันก็ยังเดินทางมาที่ถ้ำแห่งนี้เพื่อหาแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง และเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเสียงของคลื่นที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ จนทำให้เขาสามารถแต่งเพลงเพื่อเปิดวงออเคสตราที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อของ Fingal Cave Overture จนภายหลังผลงานนี้ได้กลายเป็นเพลงคลาสสิกที่มีชื่อเสียง และสะท้อนถึงความงามและความลึกลับของถ้ำฟิงเกลอีกด้วยนะครับ 2. ถ้ำคริสตัล ถ้ำที่ดูแปลกตาเหมือนกับว่ามันหลุดออกมาจากภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนนี้นะครับ มันคือถ้ำคริสตัลที่ตั้งอยู่ลึกลงไปในพื้นดินของเหมืองไนกาที่รัฐชิวาวาในประเทศเม็กซิโก ซึ่งภายในถ้ำคริสตัลแห่งนี้เป็นที่ตั้งของผลึกเซเลไนต์ขนาดมหึมา ซึ่งเป็นแร่ชนิดหนึ่งของแคลเซียมซัลเฟต ซึ่งผลึกเหล่านี้จะมีความใสบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก อีกทั้งมันยังมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย โดยผลึกที่ใหญ่ที่สุดที่มีการค้นพบในถ้ำแห่งนี้ มีความยาวถึง 12 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 55 ตันเลยนะครับ ซึ่งผลึกในถ้ำนี้มันเกิดขึ้นภายใต้สภาวะที่เหมาะสมของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่มีความสมดุลมาเป็นเวลานานหลายแสนปีแล้วนะครับ โดยอุณหภูมิภายในถ้ำแห่งนี้จะมีความสูงถึง 58 องศาเซลเซียส และมีความชื้นสูงถึง 90-99% เลยนะครับ นั่นจึงทำให้แร่เซเลไนต์สามารถที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องได้โดยไม่มีการแตกหัก ซึ่งกระบวนการนี้มันต้องใช้เวลานับหลายล้านปี ในการก่อตัวให้เกิดเป็นผลึกที่มีขนาดใหญ่โตอย่างที่เราเห็นได้ณตอนนี้นะครับ อีกทั้งในปีคริสตศักราช 2017 ก็ได้มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในคริสตัลที่มีอายุมากกว่า 50,000 ปี โดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันคือพวกแบคทีเรียชนิดพิเศษที่อาศัยอยู่ในน้ำเกลือในผลึกคริสตัลนั่นเองครับ ในปัจจุบันถ้ำคริสตัลไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าเยี่ยมชมนะครับ เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตราย และความต้องการในการอนุรักษ์ผลึกที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีความกังวลว่า หากมีการรบกวนสภาพแวดล้อมในถ้ำอาจส่งผลทำให้ผลึกหยุดการเจริญเติบโต หรือเสียหายได้ในอนาคตนั่นเองครับ 3. ถ้ำโบราณลาสโค ถ้ำลาสโคถือเป็นหนึ่งในถ้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในหุบเขาวีเซเลในประเทศฝรั่งเศส โดยถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปีคริสตศักราช 1940 โดยเด็กชายชาวฝรั่งเศส 4 คนที่กำลังตามหาสุนัขของพวกเขา หลังจากนั้นไม่นานการค้นพบนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักวิจัยและนักโบราณคดีจากทั่วโลกที่เดินทางมาสำรวจณที่แห่งนี้ ซึ่งความพิเศษของถ้ำนี้ก็คือว่าภายในถ้ำมันมีภาพเขียนที่มีอายุมากถึง 17,000 ปี ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกภาพสัตว์ เช่น ม้า วัว ควายไบสัน กวาง และสัตว์ป่าอื่นๆอีกมากมายครับ โดยนักวิจัยเชื่อว่าภาพเหล่านี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องทางด้านจิตวิญญาณ และพิธีกรรมทางศาสนา หรืออาจเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติของมนุษย์ในยุคนั้นก็เป็นไปได้ครับ อีกทั้งภาพวาดเหล่านี้ยังได้แสดงถึงทักษะในการใช้เครื่องมือและสีสันที่หลากหลายของคนในยุคนั้น โดยสีที่นำมาใช้ส่วนมากก็จะมาจากแร่ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพวกดินแดง สีดำจากถ่าน และสีเหลืองจากแร่ธาตุเป็นต้น โดยการวาดภาพของคนในยุคนั้นค่อนข้างที่จะซับซ้อนครับ เพราะพวกเขาจะใช้เทคนิคการขูด แล้วก็การทาสีหลายชั้น เพื่อให้ภาพมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ซึ่งภายในถ้ำได้มีการแบ่งออกเป็นหลายห้อง และแต่ละห้องก็มีภาพเขียนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่ถ้ำลาสโคถูกค้นพบก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกเป็นจำนวนมาก แต่การมาเยี่ยมชมนั้นครับได้ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมภายในถ้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ความชื้นที่เกิดจากการหายใจของนักท่องเที่ยว จึงทำให้เกิดเป็นเชื้อราและแบคทีเรียที่ทำลายภาพเขียนในถ้ำครับ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1963 รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้ทำการตัดสินใจปิดถ้ำลาสโคไม่ให้ผู้คนเข้าชมอีกครับ แต่ทางรัฐบาลก็ได้มีการสร้างถ้ำจำลองขึ้นมาแทน และทำการเขียนภาพขึ้นมาใหม่ในขนาดและรายละเอียดที่ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเยี่ยมชมแทนที่เดิมที่มีการปิดไปนั่นเองครับ 4. ถ้ำคาสแบด ถ้ำคาสแบดนะครับ เป็นเครือข่ายถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคาสแบดแคเวนในรัฐนิวเม็กซิโกของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยถ้ำแห่งนี้ครับ ถือเป็นหนึ่งในถ้ำที่มีความสวยงามและมีความหลากหลายทางธรณีวิทยามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ โดยมันประกอบไปด้วยถ้ำขนาดใหญ่หลายห้อง ที่เต็มไปด้วยหินงอกและหินย้อย ที่มีโครงสร้างที่สวยงามและแปลกตาเป็นอย่างมาก ซึ่งมันเกิดขึ้นจากกระบวนการการละลายของหินปูนเมื่อประมาณ 250 ล้านปีที่แล้วนะครับ ซึ่งภายในถ้ำนี้มีความยาวที่ซับซ้อนเชื่อมต่อกันยาวถึง 37 กิโลเมตร และมีห้องโถงที่มีขนาดใหญ่ที่รู้จักกันดีในชื่อของ Big Room มันเป็นคูหาถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดภายในถ้ำแห่งนี้ โดยการเข้าชมถ้ำแห่งนี้ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเลือกได้ว่าเขาจะเลือกเดินทางผ่านเส้นทางทางธรรมชาติที่มีความลาดชัน แต่ต้องใช้เวลาถึง 1 ชั่วโมงครึ่งในการเดินทางไปถึงห้อง The Big Room หรือเขาจะเลือกใช้บริการลิฟต์เพื่อใช้ในการเดินทางไปยังถ้ำ Big Room ก็ได้นะครับ นอกจากนั้นภายในถ้ำเองก็ยังมีทะเลสาบใต้ดินที่มีน้ำจืดสะอาดมากๆ อีกทั้งที่แห่งนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาวนับล้านตัวเลยนะครับ 5. ถ้ำแมมมอธ ถ้ำแมมมอธถือเป็นหนึ่งในถ้ำหินปูนที่มีชื่อเสียงและยาวที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในรัฐเคนตักกี้ของประเทศสหรัฐอเมริกา มันเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติถ้ำแมมมอธซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปีค.ศ. 1981 จากการสำรวจระบบถ้ำแมมมอธพบว่ามันมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 675 กิโลเมตร แต่นักสำรวจยังเชื่อว่ามันน่าจะมีเส้นทางเดินที่ยังไม่ถูกค้นพบอีกจำนวนมาก โดยถ้ำแห่งนี้มีอายุประมาณ 10 ล้านปี และการก่อตัวของมันได้มีการเชื่อมโยงกับแม่น้ำครีนซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งถูกค้นพบเมื่อปีค.ศ. 1797 ซึ่งภายในถ้ำจะมีโครงสร้างที่ซับซ้อน ซึ่งเกิดจากการละลายของหินปูนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากภายในภูมิประเทศทำให้มันเกิดช่องว่างใต้ดินและโถงถ้ำขนาดใหญ่ และเชื่อว่าชนพื้นเมืองของอเมริกันก็เคยมาอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากนักโบราณคดีได้มีการขุดพบซากโครงกระดูก และข้าวของเครื่องใช้อยู่ภายในถ้ำเป็นจำนวนมากครับ นอกจากข้อมูลต่างๆที่เราได้กล่าวมา ภายในถ้ำยังมีความสวยงามจากหินงอกหินย้อยอยู่เป็นจำนวนมาก รวมถึงยังมีบ่อน้ำใต้ดินที่เป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกค้างคาว ปูไร้ตา กิ้งกือ และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอื่นๆ ที่มีการปรับตัวการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทเหมือนกับในถ้ำแห่งนี้ได้ครับ 6. ถ้ำคูเบลา ถ้ำคูเบลานะครับ ตั้งอยู่ทางเทือกเขาคอเคซัสตะวันตกในประเทศจอร์เจีย มันเป็นถ้ำแนวดิ่งที่มีความลึกจากปากถ้ำไปจนถึงจุดที่ลึกที่สุดประมาณ 2,197 เมตร นั่นจึงทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในถ้ำที่มีความลึกที่สุดในโลกไปโดยปริยายครับ โดยมันถูกค้นพบและมีการถูกบันทึกครั้งแรกเมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1960 และนักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในชั้นหินปูนของยุคจูราสสิก ซึ่งเป็นหินปูนที่มีความเก่าแก่และผ่านการแปรเปลี่ยนทางกาลเวลามาหลายล้านปีครับ นั่นจึงทำให้มันเกิดช่องใต้ดินที่มีความซับซ้อนจากกระบวนการการกัดเซาะของน้ำที่ไหลผ่านชั้นหิน จึงทำให้เกิดเป็นโพรงใต้ดินและช่องทางต่างๆ ซึ่งบางส่วนมีความลาดชันมาก บางส่วนก็มีน้ำใต้ดินไหลผ่าน และบางส่วนก็แคบมากๆครับ และนอกจากความลึกที่ชวนหวาดเสียวแล้ว ภายในถ้ำก็ยังมีการค้นพบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่หายากและเป็นเอกลักษณ์ เช่น กิ้งกือถ้ำ และสัตว์น้ำใต้ดินที่มีการปรับตัวการใช้ชีวิตในความมืดจนทำให้พวกมันตาบอดครับ แต่การที่จะเข้าไปชมความสวยงามของถ้ำแห่งนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะเนื่องจากถ้ำคูเบลา มันอยู่ในพื้นที่ข้อพิพาททางการเมือง ดังนั้นการเข้าถึงพื้นที่นี้อาจมีข้อจำกัดและความเสี่ยงครับ นักสำรวจจึงต้องมีการตรวจสอบสถานะและการได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องก่อนเข้าไปสำรวจในพื้นที่นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นอาจตุยได้ง่ายๆ 7. ถ้ำดาร์กสตาร์ ถ้ำดาร์กสตาร์นะครับ เป็นหนึ่งในถ้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกในเรื่องของความลึกลับ และความซับซ้อนของเส้นทางใต้ดิน มันตั้งอยู่ในภูมิภาคของเทือกเขาฮินดูกูชของประเทศอุซเบกิสถาน ที่ระดับความสูงเหนือน้ำทะเลประมาณ 3,600 เมตร ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่มีความแห้งแล้ง และสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนอย่างรุนแรง ทำให้การเดินทางมาที่นี่มันมีความท้าทายสูงเป็นอย่างมากครับ โดยถ้ำแห่งนี้เกิดขึ้นในชั้นหินปูนและหินโดโลไมต์ที่มีอายุหลายล้านปี ทำให้เกิดเป็นโพรงใต้ดินขนาดใหญ่ และการกัดเซาะของน้ำใต้ดินที่เคยไหลผ่านพื้นที่แห่งนี้ในอดีต จึงทำให้มันเกิดระบบถ้ำที่มีความซับซ้อน และมีการเชื่อมโยงต่อเส้นทางที่มีช่องทางแนวดิ่ง แนวนอน และห้องโถงที่ลึกมากๆอีกด้วยครับ จากการสำรวจล่าสุดที่ความลึกประมาณ 900 เมตร พบว่า ภายในถ้ำแห่งนี้ยังมีเส้นทางที่เป็นทางแยกหลายสาย และยังมีห้องใต้ดินที่ซับซ้อนอยู่เป็นจำนวนมาก จนทำให้นักสำรวจคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีความลึกและมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราสำรวจได้ณปัจจุบันนี้ หรือไม่แน่ถ้ำดาร์กสตาร์อาจเป็นหนึ่งในถ้ำที่มีความลึกที่สุดในโลกเลยก็เป็นไปได้นะครับ และนอกจากความลึกที่ซับซ้อนแล้ว สภาพอากาศภายในถ้ำแห่งนี้ก็ยังมีอุณหภูมิที่ติดลบ ว่ากันว่าขนาดสัตว์ที่ตายอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ก็ยังมีสภาพที่ไม่เน่าเปื่อยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งในบางห้องของถ้ำก็ยังมีความชื้นและมีน้ำไหลผ่าน อีกทั้งยังมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถ้ำแห่งนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกุ้งไร้ตา ปลาไร้ตา หรือสัตว์อื่นๆอีกมากมายครับที่ไม่มีดวงตา เพราะว่าพวกมันอาศัยอยู่ในความมืด ดังนั้นตาจึงไม่ได้เป็นอวัยวะสำคัญหลักของการมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำมืดแบบนี้ได้นั่นเองครับ 8. ถ้ำหนอนเรืองแสง ถ้ำไวโตโม หรือที่รู้จักกันในชื่อของถ้ำหนอนเรืองแสง มันตั้งอยู่ในหมู่บ้านไวโตโม แห่งเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งจุดเด่นของถ้ำจะอยู่ตรงที่ภายในถ้ำนะครับ มันมีหนอนเรืองแสงที่ชื่อว่าอารักโนคัมปาลูมิโนซา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบได้เฉพาะในประเทศนิวซีแลนด์เท่านั้นที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ นั่นจึงทำให้ผนังถ้ำและเพดานถ้ำเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าที่สวยงาม ราวกับเป็นดวงดาวนับพันดวงที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน โดยกระบวนการเรืองแสงของหนอนนั้น มันเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาระหว่างสารลูซิเฟอริน และเอนไซม์ลูซิเฟอเรสในตัวหนอน ซึ่งสารเคมีเหล่านี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนพลังงานเคมีในร่างกายให้กลายเป็นแสงได้ โดยจะเรียกกระบวนการทั้งหมดนี้ว่าไบโอลูมิเนสเซนต์ซึ่งแสงที่เห็นส่วนมากก็จะเป็นพวกสีฟ้าอมเขียว หรือไม่ก็จะเป็นพวกสีฟ้าอมน้ำเงินนะครับ และสำหรับใครที่สงสัยว่าหนอนเรืองแสงไปเพื่ออะไร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในกลไกในการล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ใยเหนียวๆที่มันดักเอาไว้เพื่อจับกินเป็นอาหารนั่นเองครับ ในปัจจุบันถ้ำไวโตโมเปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว และยังมีกิจกรรมล่องเรือภายในถ้ำใต้ดิน เพื่อชมความสวยงามของหนอนเรืองแสงอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้ำหนอนเรืองแสงไม่ได้มีแค่ที่นิวซีแลนด์ที่นี่ที่เดียวนะครับ เพราะที่ประเทศออสเตรเลียก็ยังมีถ้ำแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับถ้ำแปลกๆที่เราคัดสรรนำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งความจริงแล้วถ้ำในเมืองไทยของเราก็มีสวยๆเยอะไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากชม หรืออยากให้เรานำเสนอถ้ำไหน ก็บอกเราที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับบาย